มันไม่มีจริงลูก
หมดแล้ว
มันหมดจริง
จริงเพราะว่ามันทำ
จันถือเอาให้หน่อย เอาให้เลย ของคอเลยเหรียญหลวงตามหาบัวเลย ท่านเคยอยู่บ้านตาดนะ
ต้องให้เด็กค่ะ
มา
อยากได้จังเลยครับ
มานี่ของ มหาบัว
สาธุ
ด้วย
โต
ให้น้องก่อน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 
โอ้อะไรเยอะจริง
ขอให้วันเกิดสักองค์นึง
ให้ยศวี
แม่รับเลยแม่รับ
มาโยมมา
ให้น้องก่อนให้น้องก่อน
จึ๊บ
ไปนะ
โอ้แกได้ยังยาก
ไม่ยอมไปไม่ยอมไป
มันจะไม่ไปแล้วเนี่ย
ไปไหนเลยอ่ะ
ตื้อเลย
ใจเย็นนะลูก
นานมาก
น้องอะไรลูกหลาน
น้องนายครับ
นายน้องนาย
ตอนแรกนึกว่าผู้หญิง
เอา
ตางอนปั๊บเลย
คุกเข่าแบบพ่อดิ
เข่าสวยๆ
แย่ยาก
คุกเข่าเรียบร้อยแล้วพ่อแก้ง่ายนิดเดียวเลยล่ะ
ดี
เด็กฉลาดแบบนี้เนาะ
เข้าใจว่า กราบสามที
สอน
อ้าวได้แล้ว
สาธุ
ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้ว
อันนี้ผู้หญิงค่ะอันนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงอ่ะใส่ได้ใส่ได้สาธุ